สวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการค้นหาเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะเราต้องการที่จะไปเพิ่มเพื่อนนะครับ มันจะมีขั้นตอนอยู่อย่างนี้นะครับ ลองดูตามผมนะครับ วิธีการหาเพื่อนเนี่ยนะครับ อย่างในกรณีที่คุณเนี่ยนะครับ ขายสินค้านะครับ แต่คุณต้องการให้โดนกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ คุณไม่ต้องไป search หาชื่อนะครับ อย่างนั้นนะเป็นการเหวี่ยงคน 75 ล้านคน คนเล่น Facebook จริงๆเนี่ยอาจจะมีอยู่แค่ประมาณ 25 ล้านคนถึง 30 ล้านคนที่เหลือไม่ได้เล่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการหาเป้าหมายแบบนี้มันค่อนข้างจะหายากนะครับ คุณเข้ามาที่ Facebook ก่อนครับ วิธีการหาเป้าหมายนะครับ ในกรณีที่คุณมีเพื่อนน้อยนะครับ คุณจะทำยังไงนะครับ คุณอยากได้เพื่อนใหม่นะครับ คุณก็เริ่มกดเข้ามาที่ค้นหาเลยครับ นะครับ เมื่อคุณมาที่ค้นหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูต่อนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ คุณอาจจะพิมพ์คำว่านะครับอ้วนนะครับ เพราะคุณจะขายตัวลดน้ำหนักคือแอลทูล่านะครับ คุณพิมพ์ว่าอ้วนนะครับ ก็จะเกิดคำสั่งแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปที่2นะครับ เพราะว่าเวลาของคลิปใน LINE เนี่ยมันน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปนี้ก่อนครับ